พามากราบขอพรนะครับ เจ้าปู่ศรีสุทโธศาลหลักเมืองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ผม มาทุกเดือนนะครับ จะพยายามแบบ ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะแวะมาทุกเดือนนะครับ มากราบขอพร ตรงนี้จะอยู่กลางเมืองเลยนะครับ ศาลนี้นะครับเพิ่ง เขาเรียกว่าอะไรนะทำนุบำรุงใหม่ นะครับ ก็สวยครับ ทำใหม่ก็ยิ่งสวยนะครับ บรรยากาศก็เงียบสงบครับ นี่คนเขาก็มาเขาเรียกว่า มา ไหว้นะครับ ขอพรกันประจำแล้วก็เมื่อกี้ก็มีการตั้งบายสีนะครับ นี่จะเป็น ความประณีตนะครับ ที่มีการปรับปรุง มีการพัฒนาขึ้นมานะครับ เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ มีการปรับปรุงใหม่ ใครยังไม่เคยมานะครับ ก็จะมีศาลหลักเมืองอำเภอบ้านดุงนะครับ แล้วอีกที่หนึ่งก็คือคำชะโนดนะครับ ก็อยู่ในอำเภอเดียวกันนะครับ คำชะโนดนี้ก็จะวิ่งออกเข้าไปใน เขาเรียกว่าเข้าไปใน นอกอำเภออีกนะครับ เพราะว่าจะเป็นค่อนข้างที่จะมีความเป็นธรรมชาตินะครับ หรือเรียกว่าเป็นแหล่งธรรมชาตินะครับ นี่จะอยู่ในเมืองนะครับ ใครผ่านมาก็อย่าลืมแวะเข้ามากราบขอพรกันได้นะครับผม ศาล ปู่ศรีสุทโธนะครับ นี่ก็ชมบรรยากาศกันไปพลางๆนะครับ อนุโมทนาสาธุกันนะครับผม